การภาวนา
ครับ คือ
ภาวนาจิต
ท่องคาถาประจำวันเกิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเราเกิดวันไหนเราเน้นไปที่รากเราเองแก่นแท้ของเรา
อืม ครับ
อย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจมาก
เอ่อ เล่าประวัติอาจารย์หน่อยครับ อาจารย์ อาจารย์เป็นเทพจี้กงใช่ไหมครับ
ตอนที่ตอนนั้นยังไม่ถึงตอนนั้นยังเป็นพระอยู่พระธุดงค์
ครับ
เป็นอยู่สองปีแล้วก็สึกมาเพราะเห็นท่าไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ครับ
ไปทางสายธรรมมันก็ไม่ได้คุยแบบนี้แหละก็เลยไปทางสายจีน สายจีนก็ไปทางซันเป่าคือไตรรัตน์
อืมครับ ครับ
ไปทางจี้กงโพธิสัตว์แล้วก็สังอริยเมตไตร
ครับ
ต้องใช้การเวลาเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
อืม ครับ
กว่าจะมาได้ก็ก็สามสิบปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ปีสามศูนย์ สามสามพอออกมาก็สามสาม
ครับ อืม
ตอนนี้ก็หกสามก็สามสิบปีแล้ว
ครับ
ก็เลยมาสายนี้ตลอดวันๆก็ไปวัดนู่นวัดนี่ใช้ชีวิตแบบสมถะ
ครับ
ก็ไม่ได้ยึดติดอะไรหรอกเพราะว่า ให้ลูกมันเลี้ยงแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืม อาจารย์ขี่จักรยานใช่ไหมครับ
ศึก ศึกษาธรรมะ ศึกษาธรรมะอย่างเดียว แล้วก็อาจารย์ก็คุยได้หลายภาษาเพียงแต่เมื่อก่อนได้หลายภาษาเดี๋ยวนี้เน้นไปที่ภาษาจีนอย่างเดียว
อืม
ก็เลยอย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะ
ครับ
อันนี้ก็เมตตาอย่างเดียวเลยเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะ
แล้วอาจารย์ดูดวงฟรีมากี่ปีอะครับ
อันนี้แหละตั้งแต่สึกมาก็ดูแล้วแต่ว่าเขาอะ
อืม
ไม่เข้าใจเอง
ครับ
เพราะเราเรียนแล้วเราก็รู้ว่ามัน มันมันมันไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่าเรา เขาอะเรา มัน จะดูแบบพวกเธอมันเป็นแบบใบโพกิ่งโพอ่ะไอ้มันเรียนรากโพเลย
ครับ แล้วอาจารย์เน้นให้เขาทำอะไรครับ
ให้ภาวนาอย่างเดียวเน้นการภาวนา
ครับ คือ
ภาวนาจิต
ท่องคาถาประจำวันเกิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเราเกิดวันไหนเราเน้นไปที่รากเราเองแก่นแท้ของเรา
อืม ครับ
อย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจมาก
คาถาวันเกิดประจำวันเกิดมันมัน
ใช่
มันดียังไงครับอาจารย์
มันดีมันเป็นรากไง
ครับ
เป็นรากแก้ว
อืม
รากแก้วของมนุษย์เราที่มาจุติอ่ะ
ครับ
ภาษาจีนเขาบอกว่าเนียนฝูอีเสินเจินฟู่อูเรียง
ครับ
ถ้าเราเรียกพุทโธทั้งวันนะ
ครับ
มันจะอะไรก็จะดีหมดแหละ
อืม
ก็เหมือนกับที่ศาสนาคริสต์เขาสอนให้เรียกฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ครับ
เยซูคายอาเมนเขาสอนให้เรียกทุกวัน
ครับ
แล้วก็ของอันรอก็สอนให้อันรอรอรอวันละห้าหนเขาพยายามเน้นให้เราเรียกศาสดาของเรา
อืม ครับ
ในเมื่อเราไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วเราต้องยึดหลักท่านเนี่ย
อืม
ยึดหลักท่านเป็นศาสดาของเราเลยเพราะว่าเรา ชีวิตของคนเราถ้าไม่มีหลักมันไม่ได้
ครับ
มันก็จะเคว้งคว้างเหมือนกับผี ไอ้ผีเสื้อน่ะบินไปเรื่อย
ครับ
มันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแต่ถ้าเรามีหลักธรรมร่วมรัก คือว่าหลักธรรมร่วมลักษณะในตัวเรา มันก็จะทำให้เรามีหลักมั่นคงไม่หลงทาง
ครับ อืมครับ
มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
แล้วท่องคาถานี่วันอาทิตย์ท่องอะไรอะครับอาจารย์
วันอาทิตย์นี้อวิสุทธิสานุติ
อาจารย์ ครับ
ท่องตอนนี้เราเราบ้านเรามันเป็นรัตนโกสินทร์ศกเราปกครองแบบไตรรัตน์เราต้องท่องแบบ สิบโหลไปเลยง่ายดีเมื่อก่อนมันร้อยแปดเขาเก้าโหลไง
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาเป็นสิบโหลไปเลยพอเรารัชกาลที่สิบแล้ว
ครับ
เราก็
อืม
ให้เหมือนกับภาวนาจิต พิสูจน์ให้ให้จิตเราพิสูจน์ได้ว่าเราภาวนาไปแล้วมันเป็นจริง
ครับ
มันไม่ได้ภาวนาแบบ ลมๆแรงๆ
อืม
แต่ขอให้มุ่งมั่นเพียรเพ่งอยู่
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเองเพราะพระพุทธองค์ก็บอกแล้วว่าถ้าเราเพียรเพ่งอยู่เราก็จะกำจัด มารแล้วก็เสนามารได้เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
ตอนเช้ากำจัด ความมืดได้ ส่องสว่างฉันใดก็ฉันนั้นไง
ครับ
นี่คือพระพุทธองค์ตรัสไว้
อืม ครับ
ตถาคตอ่ะเพราะนั้นเราก็ ปฏิบัติได้ก็ปฏิบัติไปเพราะว่า มันพระธรรมคือทายาทเนี่ยพระพุทธองค์ก็บอกแล้วเราอย่าไปยึดติดเรื่องอื่นเนอะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปหลงทางมันก็ไม่มีอ่ะมันเป็นแค่ เออไม่เที่ยงอยู่แล้วอนิจจาทุกขังอนัตตา
ครับ
บางคนก็ไม่เข้าใจเองอ่ะมันก็มันของง่ายๆเองแต่มันทำไม่ได้หรอกบางคนมันจะหลงระเริงอยู่ทางโลกไง
ครับ อืม ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อเราขาข้างหนึ่งโลกขาข้างหนึ่ง ทำมันก็ต้องชอบทำไว้ก่อนอ่ะเนาะ
ครับ
ชอบทำก็จะเป็นผู้เจริญ
ครับ
เขาบอกว่าธรรมกาโม พระวังโหติก็คือว่าผู้ที่ชอบธรรมก็คือผู้ที่เจริญ
ครับ
แค่นั้นเนี่ยทันโตเศโถมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์ทั้งหลายถ้าเราฝึกตนดีแล้วเราก็ประเสริฐสุดแล้ว แค่นี้แหละชีวิตเนี่ยจะเอาอะไรอีกอ่ะ
อืม
เราขอเป็นคนดีก็พอแล้ว
ครับผม
นะ
ครับ
เออโอเคเลย
อาจารย์ลองไล่ถึง เอาตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ให้หน่อยครับ
เออวันอาทิตย์ก็อวิสุนุสานุติ
ท่องอะไร ครับ
เออเราท่องหกจบจบหนึ่งสิบโหล
อืม
แล้วก็คัดได้เลยอธิษฐานเลยจิตเมตตาเมตตาจิตสามครั้งไปเลย
ครับ อืม
จิตเมตตาเมตตาจิตจิตเมตตาเมตตาจิตสามครั้งเขาเรียกยิงลายภาษาเราก็เรียกว่า
ครับ ครับ
ยิงไปเลยเฟซบุ๊ก
ครับแล้วแล้ววันจันทร์น่ะ
อธิษฐาน วันจันทร์ก็เอ่อวันจันทร์ก็อีรชากตรสาสิบห้าจบจบหนึ่งสิบโหลไปเลย
ครับ ครับ
เออแล้ววันเอ่ออังคารก็เตียงจตุโรทินังแปดจบก็จบละสิบโหลไปเลย
อังคาร อื ม ครับ
แล้วก็วันพุธก็พุธกลางวันก็ เอ่อ กะพุทธปันทูธรรมกะแล้วก็อีสัมระโดปุสัตพุทธ
ครับ เป็นพุธกลางวันกับกลางคืนใช่ไหมครับ
กลาง เออนั่นแหละ
อา
กลางคืนสิบสองจบจบละสิบโหลกลางวันก็สิบเจ็ดจบจบละสิบโหล
ครับ
แล้วก็วันพฤหัสก็ราชันสามวิสาทีกะพระมันเป็นแฝดเราต้องท่องคู่
อืม ครับ
ท่องสิบเก้าจบจบละสิบโหล ทำอย่างนี้ให้เป็นนิสัย
ครับ
ทุกวันทุกวันมากน้อยเช้าเที่ยงเย็นก็ได้แบบเดียวกับของศาสนาอื่นเขากำหนดไว้วันละห้าครั้งก็ได้
ครับ
เออวันละครั้งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำเลย
แล้ววัน ครับ
สมมุตินะถ้าเราเราเรายึดมั่นในในในหลักธรรมแล้ว
ครับ แล้ววันศุกร์
แล้วก็วันศุกร์ก็วาเถโนมะมะวายี่สิบเอ็ดจบจบละสิบโหลเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ก่อนนอนก็ได้ทำได้วันละสิบโหล
อืม ครับ ครับ
อย่างต่ำให้มีวันละสิบโหล
ครับ
ทำให้เป็นนิสัยเสร็จแล้ววันเสาร์ก็สมณกริธาโท
อืม
สิบจบจบละสิบโหลถ้าทำอย่างนี้ได้นะอะไรก็ราบรื่นเหมือนกับเราถนนเราเต็มไปด้วย
ครับ อืม
อืมซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยไม่มีอุปสรรคเลยเนี่ย
อืม ก็คือมีโชคลาภเงิน
มามันไหลมาเองมันอยู่ที่เรา
ครับผม
อธิษฐานจิต
อืม
เฟซบุ๊ก
แล้ว
เราเฟซบุ๊กเองเลยยิงไลน์เอง
ที่เขาถูกรางวัลที่ หนึ่ง เขาก็ท่องคาถา
ต้องท่องอย่างเดียว
ท่อง
เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องเสริมด้วยทานด้วย
อืมครับ
ทำบุญทำทานด้วย ถ้าไม่ทำบุญทำทานก็ไม่ได้ถ้าเอาแต่เข้าไม่มีออกก็ไม่ไหวเหมือนกันนะต้องให้ก่อน
ครับ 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 ก็ท่องแค่
ให้ก่อน
เจ็ด คำแค่นี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ก็เรียกอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
อืม
ภาษาพวกเราก็เรียกอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์
ครับ
ถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็เรียก seven update
อืม
d m y t h dot com อย่างนั้นเนี่ย
ครับผม
อัปเดตอัปเดตก็เรียกอัปเดต seven update d this month year
อื ม ครับผม
ทีนี้เดือนมันน่ะถ้าเรารู้ว่าคนที่เกิดเดือนหนึ่งถึงเดือนหกคือเดือนดำ ทุกกษัตริย์ทุกตัวเลยสิบสองราศีคนที่เกิดเดือนหนึ่งถึงเดือนหกคือดำก่อน
อืม ครับ
แล้วก็เจ็ดถึงสิบสองคือขาวก่อน
ครับ
มันจะเหมือนกับที่สมัยก่อนคนโบราณน่ะเขามาหนีเข้ามาเมืองไทยอ่ะเขาไม่มีน้ำกินหรอกพอเขาเห็นน้ำสกปรกนี้เขาก็ตั้งโอ่งแล้วก็เอาเครื่องกรองเอาหินทรายถ่านแล้วก็
อืม
อะไรอิฐอะไรเรียงเรียงแล้วเทน้ำสกปรกแล้วกรองออกมาน้ำสะอาดแล้วก็ได้กินเลยเห็นไหมเนี่ยก็นี่เขาเรียกว่าหยิงหยางเจียขี่ก็คือ
ครับผม
มืดกับสว่างมันก็สมดุลกันเนี่ย
ครับ
มันเป็นสัจธรรมของมันแต่คนอ่ะมันไม่เอาหรอกมันมักง่ายกันหมดแล้ว
อืม ครับ ครับ
มันจะเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มมันก็เลยเป็นคนอ่อนแอไง
ครับ
ไม่ค่อยเข้มแข็งไม่อดทน
อืมอาจารย์ให้พรหน่อยครับอาครับ
เออ จะให้ภาษาจีนไหม
ได้ครับแล้วแต่อาจารย์
เออ แล้วก็ให้พรก็ได้ เออ言以施功德，消得所行业，经常祝福会所有在白前，无痛受体人，转线流通者，先做简安的，先忙或招生，风雨长招顺，人民是康宁，法界诸还是红灯无上道，大师大悲福魔大地，滴滴写字相顾福相中，月光大天中祥，警告上帝；月光大天中祥，警告上帝；月光大天中祥，警警告上帝。นี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้เจริญรุ่งเรือง ถ้าเราภาวนาจิต พิสูจน์ที่คุณได้เลย
ครับ
นักมหาคุณเอง
อืมครับผม
อืมเห็นไหมทุกอย่างก็จะดี
ครับผม สาธุครับครับ
เออ <laughs>